สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง การเรียนรู้ศาสนานั้นถือว่าเป็นฟัรดูอีนนะ คำว่าฟัรดูอีนก็คือบังคับ นะ เหนือบุคทุกบุคคลเลย นะ เขาเรียกว่าไปไปอาศัยคนอื่นไม่ได้ เราจะต้องปฏิบัติด้วยกับตัวของเราเองนะ เพราะ การปฏิบัติที่เป็นฟัรดูอีนเนี่ยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นละหมาดเนี่ยเราก็ไปวานให้คนอื่นละหมาดไม่ได้ วันนี้เราขี้เกียจละหมาดเนาะโทรไปหาเพื่อนวันนี้ละหมาดซุโบฮ์เผื่อด้วยนะคืนนี้จะนอนตื่นสายหน่อยไม่ได้พี่น้อง ขนาดเป็นพ่อเป็นแม่ยังละหมาดแทนลูกไม่ได้เลย เออมีคนคนนึงนะพี่น้องลูกลูกไม่ค่อยตื่นละหมาด ตื่นยากนะปรากฏว่าไม่ตื่นยากไงพี่น้อง คอมก็อยู่ในห้องมือถือก็อยู่ในห้อง นะแถมยังติด เคเบิลให้อีกติดอะไรติดจานดาวเทียมให้อีกติด โอ้โหคราวนี้ก็ดูบอลทั้งคืนจะตื่นไหมล่ะไม่ตื่น นะแล้วลูกล็อกห้องซะด้วย คราวนี้ ทำยังไงพี่น้องเครียดฟังอาจารย์แปล เนี่ยคนละหมาดไม่ตรงเวลาโดนนั่นโดนนี่เครียดพี่น้องโทรมาบอกอาจารย์มีข้อไหนบ้างละหมาดแทนลูกได้ไหม ฉันก็บอกไม่ได้ เออ ถ้าตอบได้นี่อร่อยเลยพี่น้องนะพวกละหมาดแทนกันหมดใช่ไหม เออ ดังนั้นพี่น้องแล้วคนที่หนักเนี่ยโตครูเดี๋ยวโทรมาหาโตครูอาจารย์ละหมาดแทนลูกฉันหน่อยยุ่งเลย อันนี้เป็นฟัรดูอีนพี่น้องครับแปลว่าทำแทนกันไม่ได้ นะเหมือนกับเรื่องเรียนศาสนาก็เหมือนกัน เราก็ต้องเรียนด้วยตัวของเรา นะเมื่อเรียนแล้วเราก็เอาไปบอกไปสอนลูกหลานของเรา นะ ดังนั้นความประเสริฐตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับถือว่า ในหะดีษนบีบอกซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกอนอิลันญันนะห์ ในหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยง่ายในการเข้าสวรรค์บางคนเนี่ยหาวิธีเข้าสวรรค์ยากเหลือเกินเพราะไม่เรียนไง ไม่รู้ จะเข้าสวรรค์ด้วยกับวิธีไหนบ้างแต่ถ้าเรียนปั๊บเนี่ยพี่น้องรู้ตั้งแต่เช้ายันมืดนะ นะตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนรู้หมดแล้ววิธีเขาเรียกหนทางไปสวรรค์มีอะไรบ้าง นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะรู้หมดเลย ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือความสำคัญของการเรียนและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้ อามันของเราเนี่ยสูญเปล่า ถ้าเราไม่รู้อ่ะทำอะไรไม่ได้ บางคนอย่างที่บอกอ่ะในหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่า คนละหมาดแต่พอเวลาไปไปไหนพี่น้อง ไปวันกิยามะห์อันนี้คนละหมาดครบเลยนะ ไม่พูดถึงคนละหมาดขาดนะอันนี้ห้าเวลาครบ นะ แต่ไปวันกิยามะห์ ไม่เหลือละหมาดพี่น้องงงไหม ละหมาดในดุนยาครบแต่ไปวันกิยามะห์เนี่ยไม่เหลือละหมาดนบีบอกว่า อัสวะอุนนาสซาริกอตัลลซียะซุรุกุมินซอลาติฮิ ขโมยที่เลวที่สุดก็คือผู้ที่ขโมยละหมาดของตัวเองของเขา นะคำว่าขโมยก็คือหายไปพี่น้อง บรรดาซอฮาบะห์บอกยารอซูลุลลอฮ์ไกฟะยัสรุกูมินซอลาติฮิอย่างไรกันคนที่ขโมยละหมาดตัวเองเป็นอย่างไรนบีบอกลาลายุติมมุรุกูอาฮาวะซูจูดะฮาคือคนที่ เป็นไงพี่น้อง เป็นคนที่ เขาจะไม่ทำให้รุกัวและสูของเขาสมบูรณ์ นะไม่หยุดต่อมานี้นะไม่หยุดนิ่ง นะครับ นี่คือตัวอย่าง เสียดายไหมพี่น้อง เวลาเราลงทุนอะไรไปเนี่ยเราก็หวังที่จะได้ ผลตอบแทนอันนี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค้าขายก็อยากมีกำไรมีใครไหมพี่น้องค้าขายปั๊บอย่าขาดทุนเลย วันนี้ที่ลงไปเนี่ยเพื่อขาดทุนไม่มีอะพี่น้อง มนุษย์อยากจะได้กำไร นะและกำไรที่อัลลอฮ์สัญญาให้พี่น้องมันยิ่งใหญ่ นะอัลลอฮ์เคยอัลลอฮ์เปรียบเทียบนะ นะ เหมือนเป็นการนะ ทำสัญญาซื้อขาย แปลว่าไม่ได้สูญเปล่าได้ ได้กำไร ได้สิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ได้เตรียมเอาไว้ให้เป็นรางวัลสำหรับผู้ศรัทธา ดังนั้นพี่น้องเราลงทุนแล้วไหนๆก็ลงทุนละหมาดแล้วนะ อาบน้ำละหมาดแล้วยืนบนส่วนละหมาดแล้วทำให้ดีพี่น้อง อย่าทำแบบลวกๆเพราะอะไรล่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีใช่ไหม เออ ดังนั้นนี่จึงหัวข้อเรื่องของเราก็คือว่ารุกลในการละหมาด เราผ่านมาถึงห้าข้อแล้วนะพี่น้อง หนึ่งเนียดอยู่ในหัวใจสอง ตักบีรตุนอิหรอม คือการกล่าวว่าอัลลอฮฺอักบัรเป็นเกาลียะห์คำพูด ต่อมาสามยืน นะอันนี้เป็นการการกระทำ สี่ฟาติฮะห์อันนี้เป็นการอ่านนะ เป็นเกี่ยวกับเกาลียะห์คำพูด ห้าก็คืออะไรพี่น้อง การรุกัวหก ก็คือการเอียติดาน คำว่าเอียติดานเนี่ยในหนังสือก็บอกว่า เงยขึ้นจากรุกัว และก็การยืนตรงเงยขึ้นจากรุกัว และก็การยืนตรง คือรุกัวแล้วก็ต้องเงยขึ้นไอตอนเงยขึ้นเนี่ยบางคนบางบางบางหนังสือบางเล่มก็นับเป็นหนึ่งรุกลด้วย นะ แล้วก็ยืนตรงเนี่ยเอียติดานเป็นรุกลที่สองแต่ในนี้เอารวมกันเลยเงยขึ้นมา แล้วก็เอียติดาน อยู่ในท่าสงบนิ่งไอ้ตรงไอ้ตอนเงยไม่ต้องหยุดนะเงยต่อเนื่องอยู่แล้ว นะมีใครบ้างพี่น้องเงยทีละนิดอันนั้นคนหลังเดาะพี่น้องหลังไม่ดีค่อยๆเงยไม่เป็นไรแต่พอยืนตรงแล้ว อันนี้ต้องหยุดนิ่ง เรียกว่าเอียติดาน พอมีรายงานจากอบีฮุเมด เกี่ยวกับลักษณะของการละหมาดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า วะอิซารอฟะเราะซะฮูอิสตาวากออิมัน เมื่อและเมื่อท่านเนี่ยได้เงยศีรษะของท่านขึ้นแปลว่าขึ้นจากรุกัวนะ จนกระทั่งฮัตตายะอูดะกุลลุฟะกอรินจนกระทั่งกระดูกสันหลังทุกส่วนของท่านเนี่ยกลับคืนสู่ปกติก็คืออยู่ในท่าตรง เดิมเนี่ยเรายืนตรงอยู่ใช่ไหม เราอ่านฟาติฮะห์เสร็จเราอ่านซูเราะห์ ถ้าเป็นรอกอะห์ที่สามก็รอกอะห์ที่สี่ก็อ่าน ฟาติฮะห์อย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็เราก็ลงไปรุกัวแล้วก็กลับคืนสู่สภาพยืนตรงอีกครั้งหนึ่งให้ยืนสภาพเดียวกับตอนที่ยืนก่อนที่จะไปรุกัว อิลามากานิฮี ในในที่ที่ในในในที่ที่เดิมนะยืนให้หลังตรง ท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะกานะอิซารอฟะเราะซะฮูมินันรุกูอ์ลัมยัสยุดฮัตตายัสตะวีกออิมัน ความว่าปรากฏว่าท่านนบีนั้นเนี่ย เมื่อท่านเงยศีรษะจากรุกัวแล้วเนี่ยท่านจะไม่สุญูดจนกว่าท่านจะยืนให้ตรงยืนให้นิ่งเสียก่อน นะยืนให้ตัวตรงให้ให้นิ่งซะก่อน ร็อบบานาวะละกัลฮัมคือไอการกล่าวทั้งหมดเนี่ยพี่น้องรู้ไหม เป็นสุนัตทั้งนั้นแหละ พี่น้องไม่กล่าวซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะไม่กล่าวร็อบบานาวะละกัลฮัมฮัมดันกะซีรอนตอยยิบันมุบารอกันฟีไม่อ่านเนี่ยถือว่าละหมาดใช้ได้ แต่มันจะไม่ใช้ไม่ได้ตอนที่พี่น้องไม่หยุดนิ่งในเอียติดานอันเนี้ยน่ากลัว เออแปลว่าพอขึ้นมาปั๊บก็ทิ้งตัวเลย ตัวก็ยังไม่ทันตรงยังไม่ทันนิ่งเลย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซุมมะ เอรฟะฮัตตาตะตะดิละกออิมันหลังจากนั้นให้เงยศีรษะขึ้นจากรุกัวจนกระทั่งยืนตรงเสียก่อนเห็นไหมยืนให้ตรงเสียก่อน จากอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า นะ ลายันซุรุลายันซุรุลลอฮ์อิลาศอลาติรอจุลินลายุกีมุ ซุลบะฮูบัยนะรุกูอิฮิวะสุญูดิฮิ อัลลอฮ์เนี่ย พระองค์ จะไม่ทรง พิจารณาลายันซุร ไม่พิจารณาการละหมาดของบุคคลหนึ่งที่เขาคนนั้นเนี่ย ไม่ทำให้หลังของเขาสงบนิ่งไม่หยุดนิ่ง ในขณะหรือว่าอยู่ในระหว่างใบหน้าคืออยู่ระหว่างตรงไหนคือท่าอะไร ใบหน้ารุกัววะสุญูดก็คือเอียติดาน อะไรที่อยู่ระหว่าง รุกัวและสุญูดพี่น้อง ก็คือเอียติดานถูกไหมคือเราไม่ใช่ว่ารุกัวเสร็จปั๊บพอรุกัวเสร็จลงเลยลงไปสุญูดเลยไม่ใช่ ต้องเงยขึ้นมาเอียติดานก่อนให้ตัวตรงก่อนถึงจะลงไปสุญูดได้นั้นเอียติดานเนี่ยไบนะรุกูอิฮีวะสุญูดีฮีอยู่ระหว่างรุกัวและก็สุญูด นะอัลมุนซิรีได้กล่าวว่าสายรายงานหะดีษนี้ดี พี่น้องครับคนละเรื่องนะคนละเรื่องกับอะไรกับคำกล่าวนะ คำกล่าวเนี่ยส่วนใหญ่ เป็นสุนัตทั้งนั้นแหละพี่น้องที่จะมีเป็นรุกลนะมีอะไรบ้างตักบีรตุนยะรอม สลาม ฟาติฮะห์อัตตะฮิยา เนี่ยแหละที่เป็นรุกล ที่เหลือก็เป็นสุนัต นะ คราวนี้มาดูต่อท่าต่อมาพี่น้องข้อที่เจ็ด นะครับเราผ่านอะไรไปแล้วเอียติดานไปแล้วนะ พอเอียติดานเสร็จทำยังไงพี่น้องเราก็ลงสุญูดนะสุญูดเนี่ย จะแปลเป็นภาษาไทยก็คือกราบ นะ เขาบอกว่าในหนังสือฟิกฮุสซุนนะห์บอกความจริงหลักฐานจากอัลกุรอานที่ได้ระบุว่า สุญูดนั้นเป็นรุกลนั้นเนี่ยได้กล่าวมาแล้ว ก็จากอายะที่พูดว่าให้รุกัวให้สุญูดนั่นแหละ และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อธิบายไว้ในคำพูดของท่านแก่ผู้ที่ละหมาดไม่ถูกต้องว่า ซุมมัสยุดนะซุมมะ นะ ฮัตตาตอตมาอินนะซาจิดัน หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าจงสุญูด จนกระทั่ง อยู่ในท่าที่สงบนิ่ง นะ เอรฟะฮัตตาตอตมาอินนะจาลิซันหลังจากนั้นก็ให้ลุกขึ้นจากสุญูดมาทำอะไรมานั่ง ซุมมะ ซุมมัสยุดฮัตตาตอตมาอินซาจิดันแล้วก็ลงไปสุญูดคือสุญูดเนี่ยพี่น้อง ในรอกะอะห์หนึ่งเนี่ยนะ ในรอกะอะห์หนึ่งเนี่ยสุญูดสองครั้ง นะ ไม่ใช่สุญูดครั้งเดียวเนาะสุญูดสองครั้งมันก็จะมีการนั่งระหว่างสองสุญูดใช่ไหม อ่าอันนี้ก็พูดพูดสุญูดเนี่ยคือสุญูดรวมกันเลย นะทั้ง สุญูดจากหลังจากอะไรหลังจากเอียติดานลงไปสุญูด เสร็จแล้วมานั่งไอ้นั่งนี่ก็เป็นรุกลนะแล้วก็สุญูดอีกครั้งหนึ่งถึงจะนับเป็นหนึ่งรอกะอะห์แล้วก็ขึ้นมาเป็นรอกะอะห์ที่สอง ในละหมาดหนึ่งรอกะอะห์จะจะมีการสุญูด สองครั้ง การสุญูดครั้งแรกและการเงยขึ้นจากสุญูด ครั้งที่สองพร้อมกับสงบนิ่ง ในเรื่องดังกล่าวทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นฟัรดูใน ทุกรอกะอะห์ของการละหมาดไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัตก็ตามถือว่าเป็นรุกล ขอบเขตของการสุญูดนิ่งเนี่ย อัตตอมานีนะอัตตอมานีนะเนี่ยตอมานีนะเนี่ยที่เราจะเรียนภาษาไทยกันนะนะเขาบางคนก็จะแปลจะไม่แปล เฮ้ยละหมาดให้มันมีตอมานีนะหน่อยดิเขาจะพูดกันคำว่าตอมานีนะก็คือสงบนิ่งนะหยุดนิ่ง ขอบเขตของมันคืออะไรจ๊ะ คือการหยุดนิ่งหรือสงบ นิ่งชั่วชั่วขณะหนึ่ง หลังจากอวัยวะของมันเนี่ย ได้อยู่ในท่าของมันแล้ว นะถ้าเป็นรุกัวก็คือ มือจับหัวเข่าแล้วหลังตรงแล้ว แล้วก็อยู่นิ่ง ถ้าเป็นสุญูดก็คืออวัยวะที่จำเป็นต้องสัมผัสพื้นเนี่ยอยู่ครบแล้วแล้วก็อยู่นิ่ง ถ้าเป็นเอียติดานก็คือหลังตรง เมื่อหลังตรงแล้วก็ให้หยุดนิ่ง นะ ซึ่งบรรดานักปราชญ์ได้วางข้อกำหนดเอาไว้ น้อยที่สุดเนี่ยเท่าที่ ช่วงที่คนคนหนึ่งกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ หนึ่งครั้งเองนะ คือนิ่งเนี่ยพอลงไปปั๊บ นะสมมติอยู่ในท่าของสุญูดละ ท่าสุญูดละ มือหัวอะไรนะหน้าผากจมูกถึงพื้นมือทั้งสองสัมผัสพื้นแล้วหัวเข่าสัมผัสพื้นแล้วปลายเท้าปลายนิ้วเท้ายันพื้นเรียบร้อยแล้วกล่าวคนคนหนึ่งกล่าวซุบฮานัลลอฮ์เนี่ยคือระยะที่นิ่งละ ซุบฮานัลลอฮ์นั่นนะคือการหยุดละ นะนะหยุดนิ่งละซึ่งมันน้อยมากนะซึ่งเราไม่ได้กล่าวแค่ซุบฮานัลลอฮ์อย่างเดียวเราซุบฮานร็อบบิยัลอาลาซุบฮานร็อบบิยัลอาลาซุบฮานร็อบบิยัลอาลา มันก็จะได้ระยะเวลาที่สงบนิ่งมากกว่าแต่เขาบอกว่าน้อยที่สุดคือการกล่าวซุบฮาระยะของอ่าช่วงเวลาของคนคนหนึ่งที่กล่าวซุบฮานัลลอฮ์หนึ่งครั้งนั่นแหละถือว่าผ่านแล้ว เออแต่ถามว่าเรียบร้อยไหม ถ้าเอาซุบฮานัลลอฮ์หนึ่งครั้งเนี่ยแหมก็ถือว่าไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ผ่าน ฉันเคยเล่าเรื่อง เรื่องละหมาดแล้วใช่ไหมเรื่องของเอารอ ถามว่าสรงผืนหนึ่งนุ่งนุ่งเหนือสะดือมาละหมาดซ้อไหมซ้อ แต่ถามว่าเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยหรอกเพราะนบีบอกให้มีสองชิ้น มีเสื้อมีผ้าคลุมหน่อยนะ แต่ถามว่าซ้อเอาซ้อไหมซ้อใช้ได้ไหมใช้ได้ อุบัยบินกาบอกมักกะโรแต่ก็สามารถใช้ได้ นะแล้วเวลาทำก็ถึงฉันถึงบอกว่าเวลาทำแล้วเนี่ยก็ทำให้ดีไปเลยนะ อย่าทำแค่เอาพอผ่าน เหมือนเรียนหนังสือนะพี่น้อง ถ้าตั้งเนียนว่าพอผ่านอย่างเดียวก็ มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ นะเกรดออกมาเป็นไงพอดีเป๊ะพี่น้อง ผ่าน แต่ว่าถามว่าอันไหนที่ดีกว่าพี่น้องก็คนที่เขาได้คะแนนสูงๆสินะ อันนี้ก็ดีกว่าอันนี้พูดถึงเรื่องสอบเนี่ยเรายังอยากจะได้เป็นคะแนนสูงๆเลยใช่ไหม เออ มาดูต่อเขาบอกอวัยวะต่างๆของการสุญูดเนี่ย บรรดาอวัยวะที่ใช้ในการสุญูดมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือใบหน้า สองก็คือฝ่ามือทั้งสอง สามหัวเข่าทั้งสองสี่ก็คือเท้าทั้งสอง จากอับบาส อิบนุอับดุลตอลิบได้รายงานว่าเขาได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอีซาซะจดะอับดุ ซะจดะมะฮูซะบะ ซะบะตุ นะอารอบิน เมื่อบ่าวคนหนึ่งคนใดได้สุญูดเนี่ยอวัยวะทั้งเจ็ดก็ได้สุญูดพร้อมกับเขาด้วย เวลาเราสุญูดต้องมีอวัยวะทั้งเจ็ดสุญูดไปพร้อมกับเขาด้วยคือ วะจะฮูฮูวะกัฟฟาฮูวะ รุกบะตาฮูวะกอดามาฮู มีอะไรบ้างนะใบหน้าของเขาฝ่ามือของเขาทั้งสองหัวเข่าทั้งสองของเขา และก็เท้าทั้งสองของเขา อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่าอามารออันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัยยัสยุดะ อะลาซะบะอะลาซะบะอะติอารอดิน วะลายะกุฟฟุ ชะรอนวะลาซาบัน ความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถูกใช้ให้สุญูดด้วยอวัยวะทั้งเจ็ด โดยท่านได้ รวบผม และเสื้อผ้า โดยที่ท่านขอโทษที่ไม่ได้รวบผม นะโดยที่ท่านนบีเนี่ยไม่ได้รวบผมแล้วก็เสื้อผ้า มีอะไรบ้าง จะบะฮะหน้าผากคำว่าศีรษะเมื่อกี้นะที่บอกว่า ขอโทษที่คำว่าใบหน้าตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือส่วนไหนของใบหน้า หน้าผาก อ่าหน้าผาก วยาเดนแล้วก็ฝ่ามือ มือทั้งสองใช้ฝ่ามือใช่ไหม วารุกบะเตนหัวเข่าทั้งสองวาริเจเลนแล้วก็ เท้าทั้งสอง อีกในรายงานหนึ่งเนี่ย ได้พูดว่าซะบะอะซอมเหมือนกันอะซุมนะคืออวัยวะทั้งเจ็ดเนี่ย มีการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปด้วยว่าอะลาจะบะฮะวะอาชาระ บิยะดิฮิอะลาอัลฟิฮินบีชี้ไปที่จมูกด้วยแปลว่าจมูกต้องโดนพื้นด้วยนะ ไม่ใช่แค่หน้าผากอย่างเดียวให้จมูกนั้น สัมผัสพื้นด้วย ถึงจะเป็นท่าสุญูดที่สมบูรณ์ วยะไดก็คือมือทั้งสองวารุกบะเตนเข่าทั้งสอง และก็ในหะดีษนี้พูดอีกชัดอีกว่าไม่ใช่เท้านี่คืออะไร อัตตอรอฟิลกอดะไมก็คือปลายนิ้วเท้าทั้งสองแปลว่านิ้วเท้าต้องยันพื้นด้วยไม่ใช่นิ้วเท้าปล่อย เรียกับเรียกับดินไปให้ยันพื้น สรุปตรงนี้พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลาย ถ้าสุญูดที่สมบูรณ์นะที่จะใช้ได้เนี่ย หน้าผากต้องสัมผัสพื้นกับจมูก สองมือทั้งสองนะฝ่ามือแนบไป สามหัวเข่าสี่ก็คือ นิ้วเท้าให้ยันพื้นด้วยนะ แต่ไม่จำเป็นต้องห้านิ้วนะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของท้องนิ้วอ่ะนะท้องนิ้วอ่ะนะ อ่าส่วนใดส่วนหนึ่งให้ยัน ไม่ไม่เอาขาลอยขึ้นมานะครับให้ปักลงไปที่พื้นนะครับ อีกรายงานหนึ่งบอกว่าอุมิรตุอัน อัสญูดะอะลาซะบิวะลา อะกุฟะชะเราะ วะลาซิยาบยะบะฮะอัลฟวะจะดัยวะรุกบะตัยวะกอดะมัย ตรงนี้ก็เพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่มคำว่าจมูกเข้ามาด้วย มีหน้าผากมีจมูกมือทั้งสอง ข้างหัวเข่าทั้งสองข้างและเท้าทั้งสองข้าง จากอบีฮุเมดได้รายงานว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อท่านสุญูดท่านจะทำให้จมูกของท่านและหน้าผากของท่านจรดกับพื้น นะ อันนี้ก็คือในรายละเอียดได้กล่าว แล้วก็ในอบีฮุเมดเนี่ยได้และเขาก็ได้กล่าวว่าได้ปฏิบัติเช่นนี้มาตลอดในหมู่นักวิชาการ ผู้ที่สุญูดจะต้องสุญูดด้วยหน้าผากของเขาจมูกของเขา ถ้าหากเขาได้สุญูดเพียงแต่หน้าผากของเขาโดยจมูกไม่ถึงพื้นนั้น กลุ่มนักวิชาการหนึ่งก็บอกว่าสุญูดใช้ได้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าใช้ไม่ได้จนกว่าหน้าผากและจมูกจะจรดพื้น นะถามว่าเราจะทำยังไงล่ะพี่น้อง ก็ให้เอาให้ปลอดภัยที่สุดก็คือให้จมูกโดนพื้นด้วยก็ในเมื่อกลุ่มแรกเขาบอกว่า ใช้ได้อีกกลุ่มหนึ่งบอกใช้ไม่ได้ เราก็ตัดปัญหาไปเลยว่ายังไงก็ใช้ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปครึ่งครึ่งกลางๆก็ให้จมูกโดนพื้นไปด้วย นะแล้วก็เวลาสุญูดก็ท้องท้องนิ้วเท้าของเราเนี่ยยันพื้นด้วยนะครับวันนี้จากลาเท่านี้นะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเรามา ติดตามรุกลการละหมาดในตอนต่อไปในหัวข้อต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม